หัวข้อในวันนี้ครับผมทำไมคนไม่กล้าซื้อหุ้นเพิ่มเมื่อตลาดแพงขึ้นสำหรับนักลงทุนมือใหม่ครับผม ลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกา หรือว่าหุ้นอื่นๆก็ได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแบบ DCA เอยเก็บเพิ่มเรื่อยๆ หรือแม้กระทั่งจับจังหวะในการซื้อ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลายคนเนี่ยมีความลังเลครับผมว่า เฮ้ย เราจะซื้อดีไหมอ่ะ กลัวกำไรที่มันบวกเขียวๆมาแบบเนี้ย มันจะลดลง หรือไม่ก็ กลัวที่ซื้อไปเนี่ยมันจะแดงนะครับ วันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผมว่าสาเหตุ มาจากอะไร แล้วแนวทางแก้ไขเป็นยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึงมุมมองส่วนตัวผมอะมองยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผม สาเหตุหลักครับที่ทำให้นักลงทุนไม่กล้า DCA หรือว่าใส่เงินเพิ่ม อย่างแรกครับ คนที่มาลงทุนเนี่ยกลัวความผันผวนครับ นักลงทุนเนี่ยนะครับจะชอบกังวลครับผมว่าเวลาเจอวิกฤตหรือว่าตลาดหุ้นร่วงแรงเนี่ยโดยเฉพาะเมื่อเห็นข่าวลบๆครับผม และที่สำคัญเนี่ยประสบการณ์จากการขาดทุนในอดีต หรือเห็นคนนั้นคนนี้ขาดทุนเห็นตรงนั้นซื้อที่ปลายยอด แล้วดอย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะตัดสินไปเองจากสิ่งที่เราเห็นหรือประสบการณ์ที่เราเจอ อย่างที่สองครับผม คือขาดความรู้ไม่เข้าใจกลไกตลาดหุ้น หรือหลักการ DCA ที่ ทำให้ลังเลนะครับ แบบจะใส่ต่อเนื่องดีไหม หรือว่าจะเพิ่มเงินดีไหมแบบเนี้ย คุณผู้ชมคิดว่า มีกี่คนครับผม สมมติว่าคนที่ซื้ออ่า เอ็ม เอส ที วาย ไอ้ Mac Yield อ่ะ มีกี่คนครับผมที่ รู้ว่าไอ้ตัว เอ็ม เอส ที วาย แล้ว Mac Mac Yield อ่ะ มันปันผลเยอะขนาดนี้ หรือแม้กระทั่ง เจ อี พี คิว ก็ได้ ปันผลรายเดือนแบบเนี้ย คิดว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมที่รู้ว่ากลไกการหาเงินของเขาจริงๆอ่ะเป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่อ่ะชอบมองเฉพาะเวลาที่เขาปันผลมา ส่วนใหญ่จะแบบชอบสร้าง Passive Income แล้วซื้อไปเลย แบบนี้ครับผมคือไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองไปเอาเงินใส่ ก็เลยไม่ได้กล้าใส่เพิ่มนะครับ อย่างที่สามครับพี่ มองข้ามเป้าหมายระยะยาว กลัวขาดทุนระยะสั้น ก็คือเขาไม่เข้าใจว่าไอ้ที่เอาเงินมาใส่เนี่ยอยากทำอะไรแล้วก็อยากเป็นอะไร ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผมเจอ บอกว่าตัวเองลงทุนระยะยาว แต่ที่จริงอ่ะตัวเองอยากได้แบบสั้น สิ่งที่เขาอยากได้ก็คืออยากซื้อหุ้นแล้วมันเขียว ใช่ไหมก็ได้ให้มันพอร์ตเขียวใช่ไหมก็ได้ให้มันได้ไปโชว์อ่ะ ก็คือไม่อยากพอร์ตแดงอะไรประมาณนี้ครับผม คนส่วนใหญ่จะมอง แบบการขาดทุนระยะสั้นแล้วยึดไปเองครับผมว่าสุดท้ายมันจะขาดทุนนะครับ ก็คือบางคนให้ความสำคัญกับผลตอบแทนระยะสั้นมากเกินไป เมื่อเห็นพอร์ตติดลบบ้าง หรือราคาหุ้นตกบ้าง นะครับ จึงหยุดลงทุนหรือไม่ก็ไม่กล้าซื้อเพิ่มเพราะว่ากลัวซื้อแล้วมันลงกลัวซื้อมันลงเพราะว่าเห็นคนนั้นคนนี้ดอยอ่ะ ก็เลยไม่กล้าซื้อกลยุทธ์ DCA พี่ๆมันจะเน้นผลตอบแทนระยะยาวครับผมผ่านการเฉลี่ยต้นทุนไปเองครับ ถ้าเกิดว่าสินทรัพย์ที่ลงทุนระยะยาวอ่ะมันเป็นขาขึ้น เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันจะกำไรเอง ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับผมการ DCA หรือว่าแม้กระทั่งการจับจังหวะในการซื้อเพิ่มเมื่อราคาหุ้นขึ้นไปนะครับ ข้อที่สามครับผม อันเนี้ยสำคัญนะครับ ความเชื่อของเรื่อง lump sum แล้วก็ DCA เหมือนแบบ lump sum คือการแบบก้อนเดียวเปี้ยงไปเลยอะนะครับ ในช่วงตลาดขาขึ้นนะครับ ก็คือ DCA เนี่ยมันช่วยลดความผันผวนได้ การลงทุน DCA แบบแบบนี้อาจให้ผลตอบแทนต่ำกว่าแบบใส่ก้อนเดียวใช่ไหมนะครับ แต่จะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องการเข้าผิดจังหวะในตลาดที่มันผันผวนนะครับทำให้หลายคนเนี่ยลังเลที่จะ DCA ต่อเนื่อง คือเขาจะคิดแบบนี้ครับ พี่สังเกตนะ จะมีคนที่คิดแบบนี้ครับ ผม DCA ตามแนวรับได้ไหม พอตามแนวรับเสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอเขาคิดว่ามันจะย่อ อันที่จริงมันไม่ย่อนะครับพี่พี่เขาอะอยากให้มันย่อ DCA ตามแนวรับดีไหม ก็ไม่อยากได้ต้นทุนแพงอะก็อยากให้มันแบบต้นทุนดีๆหน่อยอะก็เลยต้องรอย่อ สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันครับพี่ ก็คือคุณรอย่อใช่ไหม ผมขึ้นอีก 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 รอไปสิ ผมขึ้นอีก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอ้คนที่รอเนี่ยรับตอนเนี้ย จะตกรถหลายรอบมาก แล้วไอ้คนที่เก็บเนี่ยจะมาโพสต์อวดทีเนี้ย แล้วสุดท้ายคนที่รอนั้นก็จะแบบไม่ไหวแล้วเว้ย แล้วก็ใส่เปี้ยงเข้าไปดอกเดียว สุดท้ายมันก็จะร่วง ถามว่าหุ้นมันจะร่วงตอนไหน มันจะร่วงตอนที่เราซื้อนั่นแหละครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องค่อยๆทยอยเก็บไปเรื่อยๆ เหมือนกับบางคนเนี่ยตอนที่ตัวของ NVIDIA มันลงแบบเนี้ย บางคนแบบอ่าลงร้อยจะรอเก้าสิบ ลงเก้าสิบก็จะรอแปดสิบ ลงแปดสิบก็จะรอเจ็ดสิบอยู่นั่นน่ะ สุดท้ายครับพี่ตอนเนี้ยมันพุ่งขึ้นมาแล้ว และคนที่รอก็คือไม่ได้ซื้อ ส่วนคนที่เขา ดี ซี ใช่ไหมพี่ ก็จะเก็บสะสม position ขึ้นมาแบบเนี้ย เนี่ยครับผมคือเขาไม่เข้าใจว่าตัวเองได้อะไร ถ้าเกิดว่ากลยุทธ์ของเรามันชัดเจนแต่แรก ก็แค่ใส่เข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตามราคาที่ขึ้นหรือว่าตาม timing เงินเดือนออกแบบเนี้ย เราก็เก็บไปเรื่อยๆก็ได้นะดังนั้นเนี่ย ถ้าจะจับจังหวะก็ให้แยกพอร์ตไปจับจังหวะไปเลย แล้วถ้าเกิดว่าจะ DCA ก็แยกพอร์ตให้ DCA ไปเลย ไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดการสับสนว่าเดือนเนี้ยฉันจะใช้ฉันจะใส่ดีไหม เพราะว่ากำไรมันสวยเลขมันสวยมาก บางคนกลัวเลขสวย แต่ว่าไม่ได้กลัวแบบการทำอะไร เพราะว่าทุกครั้งที่ราคาขึ้นอ่ะ แล้วเราไม่ได้เก็บอะครับผม ถ้าเราเก็บอะกำไรมันจะ stack แล้วก็เพิ่ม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 กองสะสมทับกันไปเรื่อยเพราะว่าเงินต้นเราเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่กล้าซื้อแบบเนี้ย เราก็จะอดได้หุ้นเพิ่ม พออดได้หุ้นเพิ่มเนี่ย ต่อให้กำไรเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ มันก็ได้แค่นิดเดียว สมมุติ เราใส่ดอกแรกไปหมื่นนึงแล้วมันขึ้นแล้วเราไม่กล้าซื้อ กับเราใส่ทุกเดือนอ่ะเดือนละหมื่นแบบเนี้ยเราอาจจะมีเงิน เก้าหมื่น back ก็จริงเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ทีเดียวแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือแล้วถ้าเกิดว่าอีหมื่นนึงที่เราใส่ไปอ่ะมันบวกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่สองอ่ะมันก็ไหลขึ้นไปตามทางอ่ะแต่เขาใส่เป็น ห้าหมื่น แบบเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น คือ ห้าพัน ใช่ไหมไอ้พอร์ตหมื่นนึงอ่ะต้องบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะ ได้เท่ากันอ่ะนี่คือความต่างครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเก็บสะสมเพิ่มอ่ะ ให้แบ่งพอร์ตมาเก็บสะสมไปเลยมันจะได้ไม่ไม่ลังเลครับผมว่า เราจะใส่เพิ่มดีไหมนะครับข้อที่สี่ก็คือ ข้อกังวลด้านการจัดการต่างๆครับผมแบบว่าบางทีเนี่ยมีต้นทุนในการซื้อขายบ้างนะครับแบบกลัวนะครับว่าเราซื้อบ่อยๆมันจะเป็นอะไรไหมอะไรไปแบบนี้ครับผมแล้วก็มีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะเงินไม่พออ่ะเดือนนี้ออมได้ห้าร้อยเอง เดือนนี้ออมได้สามร้อยเอง หรือไม่ก็แบบถ้าเราใส่เงินไปเนี่ยเราจะขาดสภาพคล่องไหมอ่ะ เนี่ยครับผมก็กังวลต่างๆนานาสุดท้ายเนี่ยมัวแต่กังวลมัวแต่กลัวมัวแต่แบบคิดเยอะ ก็เลยไม่ทำให้แบบเราไม่ได้ซื้อ นี่คือปัญหาครับผมว่าทำไมอ่ะถึงไม่กล้าซื้อเพิ่มแล้วแก้ยังไงเพื่อสร้างความมั่นใจในการ DCA หรือ การเก็บเพิ่มไปเรื่อยๆเมื่อหุ้นขึ้นนะครับ ได้อย่างสบายใจแล้วก็ยั่งยืนอย่างแรกครับผมเวลาผม รู้สึกว่าเฮ้ยกังวลว่าแบบมันจะได้ไหมมาตรงนี้หรือว่ามันจะโอเคไหมแบบเนี้ยผมก็จะวางเป็นกลยุทธ์เลยครับผมว่าผมจะเก็บที่ราคาไหนบ้างโซนไหนบ้างถ้าขึ้นจะทำยังไงถ้าลงจะทำยังไงไม่ว่ามันจะออกหน้าไหนอ่ะผมก็จะเก็บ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 ไปเรื่อยๆแล้วจำนวนเงินที่ผมจะทำครับผมจะเป็นจำนวนเงินที่ผมสบายใจ แล้วค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ ไม่ได้เริ่มด้วยเงินทุนที่เยอะเลยครับผมค่อยๆ ทำไปทำไปตามเรียกว่าลงทุนตามกำลัง แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเมื่อเรามั่นใจ ด้วยการเริ่มต้นแบบเล็กๆแล้วก็การสร้างวินัยที่ดี ปัญหาอีกหนึ่งปัญหาสำหรับพี่ๆนะครับทั้งสี่สิบสองท่านที่มีทุนหนา คนทุนหนาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เข้ามาในตลาดเนี่ยจะไปเสียหายก่อน แล้วตามทุนคืนทีหลังเพราะต้องเข้าใจก่อนครับผมว่าสำหรับคนที่ทุนหนาเนี่ยจะมีแนวคิดแบบนี้ก็คือ อาร์ โอ ที หรือว่า Return on Time ของคนที่ทุนหนาเนี่ยเขาจะมีสูงมากบางท่านหาเงินได้เป็น ห้าแสน บางท่านหาเงินได้ล้านสองล้านแบบเนี้ยต่อเดือนนะครับ ทีเนี้ยพอเขามาลงทุนเนี่ยเขาจะเขาเขาจะชอบคิดว่าแบบนี้จริงๆก็คือแบบ ใส่แค่เศษเงินไป สองแสนนะมันจะได้อะไร ใส่เงินไปแค่เนี้ยมันจะได้อะไรมันจะไปพอกินอะไร ใส่เข้าไปเลยล้านนึงใส่เข้าไปเลยสองล้าน แทนที่จะเริ่มจากการได้กำไรใช่ไหมครับผมก็จะกลายเป็นว่าเราเริ่มจากการขาดทุนเพราะว่า ส่วนใหญ่ครับผม อาหารอันโอชะของเหล่าบรรดารายใหญ่เนี่ย คือคนรวยมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาด เพราะว่า ช่วงแรกๆอะครับพี่ๆโดนทุกคน ผมก็โดนธรรมชาติของมือใหม่ที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะจะโดนตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาในตลาดมันเหมือนกับการแบบเริ่มอาชีพใหม่เลยครับ เราต้องค่อยๆทำค่อยๆทำไป เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลตอบแทนเริ่มสม่ำเสมอ ความรู้เราเพิ่มขึ้นเราเริ่มเข้าใจแบบเนี้ยจะใส่เปี้ยงหลายๆล้านทีเดียวก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอยากให้ save เงินแล้วก็ค่อยๆศึกษาไปก่อน ให้เข้าใจว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันคืออะไรมันหาเงินยังไง วิธีการหาเงินมีแบบไหนบ้าง เราลองหน่อยซิเอาเงินน้อยๆมาลองแล้วมันได้แบบไหน คือถ้าเกิดว่าพี่แบบ เป็นตั้งแต่ทุนน้อยอ่ะตอนพี่มีทุนเยอะมันจะเปี้ยงแล้ววิ่งเลยอ่ะแต่ส่วนใหญ่อ่ะวิ่งตามทุนซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากเตือนไว้ครับผมว่าโอเคเริ่มแรกอ่ะจากจำนวนเงินที่ได้น้อยก่อน อยากทำอะไรอ่ะทำไปเลย ลองไปเลยครับผมอ่าประมาณนี้ อย่างที่สองครับผม เพิ่มพูนความรู้นะครับ เมื่อเราค่อยๆใส่เงินเข้าไปแล้ว ถ้าพี่อยากลองปันผลรายเดือนจัดไป อยากหุ้นโกลดจัดไป อยากดัชนีอยาก อี ที เอฟ จัดไปให้หมด เราจะรู้อ๋อไอ้วิแต่ละวิธีมันได้เงินแบบนี้ด้วยเงินน้อยๆนี่แหละในซิลองเจาะลึกทีละอันซิเป็นยังไงบ้าง แล้วค่อยเลือกก็ได้ ไม่ต้องเรียกผมค่อยๆเพิ่มความรู้ไป แล้วก็ศึกษาหลักการของ DCA แล้วก็แล้วก็แบบ ศึกษาอันที่มีประโยชน์กับตัวเองนะครับอ่าที่สำคัญครับ ถ้าเรา ไม่ใช่สายแบบเทรดสั้น หรือว่าไม่ไม่ใช่สายที่แบบจะมาเฝ้าจอแบบเนี้ย ให้ศึกษาแบบยาวๆไปเลย แล้วก็ทำงานหลักของเราไป แล้วก็ ให้เงินทำงานผ่านการลงทุนเอานะครับ แล้วก็ศึกษาการกระจายความเสี่ยง การบริหารสินทรัพย์ด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องการบริหารสินทรัพย์หรือว่า how to live หรือว่าวิธีการใช้ชีวิตในตลาดเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนแชร์ให้เรา เราต้องแบบด้วยตัวเองบ้าง แล้วก็วางฟังจากประสบการณ์คนอื่น เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยในหนังสือครับพี่จะมีแบบแต่ตำราที่เขาแบบว่าวิธีประเมินมูลค่าหุ้น วิธีดูกราฟ วิธีเข้าซื้อ วิธีนั่น mindset แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ได้มีใครสอนว่าสรุปก็คือถ้าเกิดว่าจะมาใช้ชีวิตในตลาดหุ้นอ่ะมันใช้ชีวิตยังไง เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ข้อที่สามก็คือ วางแผนเนี่ย วางให้มันยาวๆหน่อย และที่ผมไฮไลท์ไว้ให้ก็คือ ตั้งเป้าหมายแล้วก็วางแผนโฟกัสระยะยาวนะครับ ไม่ให้ความสำคัญกับความผันผวนระยะสั้นมากเกินไปนะครับ และ ที่สำคัญครับ ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ จะช่วยให้เราแบบไม่หวั่นไหวกับการเคลื่อนที่ของราคาว่า เฮ้ย ตรงเนี้ย เราแบบไม่กล้าซื้อเพราะว่ามันแพงอ่ะนะครับ เราไม่กล้าซื้อเพราะว่ามันอยู่สูงแล้วอะไรประมาณนี้ คือที่พี่ซื้อวันเนี้ย ลองคิดดูนะครับสำหรับคนที่แบบจะเก็บเงินเกษียณที่พี่ซื้อวันนี้ พี่ไม่ได้ซื้อเพราะจะมองตอนนี้ พี่ซื้อเพราะมองอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้ามันเป็นดินของโลกจริงสุดท้ายก็ผมราคาของมันหรือว่ามูลค่าของมันเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเองนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าอยากลดความเสี่ยงเนี่ยกระจาย คำว่ากระจายนี่คือไม่ใช่แบบไปกระจายสามสิบตัวสี่สิบตัวนะครับถ้าให้แชร์ไอเดียก็คือกระจายไปในสิ่งที่เราเข้าใจเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจคริปโต อาจจะตัดคริปโตไปก่อนในอนาคตไม่รู้แหละแต่ว่าตอนที่ไม่เข้าใจเนี่ยตัดไปก่อน เราไม่เข้าใจหุ้นรายตัวเรายังแบบศึกษาไม่ลึกพอแบบเนี้ยก็ค่อยๆศึกษาไปเฮ้ยแต่เราเข้าใจกองทุนว่าอ่ะเราก็มากระจายกองทุนอ่ะ อ่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยของอเมริกาอ่ะกองทุนอินเดียด้วยไหมเวียดนามด้วยไหมหรือว่าประเทศอื่นด้วยไหมหรืออ่ะมีหุ้นแล้วกระจายไปหาทองคำไหมทองคำนี่คือเป็นอ่ะสินทรัพย์ที่ระยะยาวขาขึ้นอยู่แล้ว อ่ะแล้วก็แบบเอาหุ้นไม่ก็ อี ที เอฟ กองทุนกับทองคำ ก็พอสองอย่างแบบนี้นี่คือตัวอย่างการกระจายแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปหุ้นรายตัวแบบนี้พอไปหุ้นรายตัวแบบนี้นะครับก็ให้กระจาย อุตสาหกรรมกันหน่อยอันนึงเป็นธนาคาร อันนึงเป็นเทค อันนึงเป็นอะไรไม่ใช่กระจายแบบหุ้นประเภทเดียวกันนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันลงทั้งแผงนะครับ ก็กระจายการลงทุนนะครับในหลากหลายสินทรัพย์เนาะนะครับแล้วก็ลงในหลายสินทรัพย์เนี่ยก็คือ อย่า หลายเกินไปนะครับ ไม่ใช่ว่ากระจายความเสี่ยงนี่คือลงทุนหุ้นหมดเลยแล้วเอาหุ้นห้าสิบตัวเป็นคือกระจายเกินไปเดี๋ยวพอร์ตไม่โตนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมเรื่องของ วิธีการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านี่คือสำคัญสุดเมื่อเราค่อยๆศึกษาไปแล้วครับผม มุ่งมั่นในเส้นทางของตัวเองนะครับหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบผลตอบแทนของพอร์ตตัวเองกับคนอื่นเพราะเวลาพี่ไปดูอะ สนามหญ้าหน้าบ้านคนอื่นจะสวยกว่าบ้านเราเสมอ นะครับเราแต่ละคนมีเป้าหมายที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกแผนมาแล้วเนี่ยให้เชื่อมั่นในการลงทุนของตัวเองนะครับก็นี่คือวิธีแก้ทั้งหมดทั้งมวลครับผมสิ่งที่อยากสรุปให้ก็คือหากเราเข้าใจตัวเองว่าลงทุนเพราะอะไร เราจะไม่กลัวการเติมเงินเพิ่มเลยนะครับอันนี้ครับผมเป็นกองทุนบางส่วนนะครับพี่ที่แบบมีกองนึงที่แบบผมซื้อเล่นๆเนาะ <laughs> ก็คือเอาค่อยๆเอาเงินใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปแบบนี้นะครับก็คือใส่มาเรื่อยๆครับผมนะครับอันนี้คือตัวอย่างบางส่วนครับผมว่าซื้อมาทำไมตัวอย่างเช่นครับผมอันนี้ก่อนครับผมอันเนี้ยมันคือกองทุนโง่ๆที่ผมซื้ออันหนึ่งครับผม พี่ดูหน้าที่ของมันนะครับผมจะใส่ อ่ะคุณสมบัติที่หนึ่งก็คือ ผมจะใส่แค่เศษเงินเข้าไป ใส่เล่นเฉยๆ ใส่เศษเงินเล่นๆเข้าไป สอง ใส่ทุกเดือนนะครับ สาม ราคาไหนก็ใส่ครับผมนะครับ แล้วก็เป็นทุกสิ้นเดือน วิธีการก็คือ DCA แบบมึนๆไปเลยครับ และ goal ของอันนี้นะครับ มีอยู่จุดประสงค์เดียวนะครับ ก็คือ you ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เป็นผลตอบแทนโง่ๆที่ช่วยเรื่องลดหย่อนภาษี ผมซื้อหลายกองพี่ผมผมซื้อหลายกองแล้วก็ใช้ประกันคู่กันนะครับ ก็คือแบบจะคำนวณว่าผมจ่ายภาษีเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็แบ่งเป็นประกันก็คือประกันก็คืออัด max ไปเลย แล้วก็อันนี้ก็อัด max แต่ว่าจะมีหลายกองหน่อย ลดหย่อนภาษีได้อย่างเหมาะสมแล้วกันพี่ ก็คือหน้าที่ของมันก็คือลดหย่อนภาษีเท่านั้น และศึกษาแล้วครับผมว่ากองเนี้ยเป็นการลงทุนระยะยาว ถ้าเกิดว่าผมขายคืน ผมจะโดนย้อนภาษีทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมรู้เป้าหมายแต่แรกว่า พอผมซื้อไป ผมจะไม่สามารถขายคืนได้ จนกว่าจะครบนะครับ จนกว่าจะครบเงื่อนไขของเขา ค่อยจะสามารถขายได้ พี่ดูจุดประสงค์นะครับผมว่าจุดประสงค์ชัดเจน เพราะงั้นเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือลดหย่อนภาษี แล้วจะขายได้อีก สิบ ปีข้างหน้านับจากวันที่ซื้อแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของแต่ละเดือนก็คือใส่ใส่ใส่เพิ่ม แพงก็ใส่ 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 เพราะว่าเป้าหมายมันชัดเจนแต่ต้นว่าเราลงทุนทั้งหมดเนี่ยเราลงไปเพื่ออะไร พอแพงขึ้นเราจึงกล้าใส่ กับอีกแบบนึงพี่ อันนี้คือพอร์ตที่หนึ่งนะ อันนี้คือตัวอย่างของพอร์ตที่แบบว่าหน้าที่จุดประสงค์ชัดเจนครับผมเกี่ยวกับการลดหย่อนภาษีแล้วก็การลงทุนระยะยาว ผมซื้อเมื่อมัน all time high บ่อยมากพี่ก็แบบว่าแพงขึ้นก็ซื้อแพงขึ้นก็ซื้อทุกครั้งที่ราคาขึ้นแพงๆที่คนบอกว่าแพง ผมก็ซื้อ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  และตอนเนี้ยผมก็มีอีกหนึ่งกองทุนนะครับที่ผมเก็บสะสมไว้ ซึ่งมันเป็นพอร์ตความเสี่ยงต่ำพี่เป็นพอร์ตความเสี่ยงต่ำเลยนะ ความเสี่ยงต่ำแล้วผมเพิ่งกดซื้อไปเมื่อคืน ไอ้กองเนี้ยเพิ่งกดซื้อไปเมื่อคืนนะครับ แล้วจังหวะปัจจุบันก็คือ time high ครับผมก็คือสูงสุดเป็นประวัติการณ์หน้าที่ของมันก็คือเป็นผลตอบแทนโง่ๆในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ล้อตามตลาดไป ผลตอบแทนเนี่ยตลาดเป็นยังไงก็ให้มันเป็นแบบนั้น อันเนี้ยคือพอร์ตความเสี่ยงต่ำของผม ผมจะชอบอ่าแบ่งเป็นพอร์ตความเสี่ยงต่ำเนาะ ก็คืออันนี้เป็นพอร์ตความเสี่ยงต่ำอีกแบบนึงนะพี่ พอร์ตที่สองเนี่ยนะครับ เป็น growth หุ้น growth เนี่ยนะครับ ผมจะใช้วิธีการซื้อถือถึงเป้าแล้วขายครับผมอ่าซื้อถือถึงเป้าและขาย ซื้อถือถึงเป้าและขาย ซื้อถือถึงเป้าและขาย ผมเห็นคอมเมนต์คุณผู้ชมท่านหนึ่งครับผมที่บอกว่า เฮ้ยผม ลงทุนปันผลรายเดือนเนี่ยพอร์ตผมเพิ่มขึ้นทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนคำถามคือไอ้พอร์ตปันผลรายเดือนเนี่ยมันจะเพิ่มเท่าไหร่กันเชียว แต่ไอ้พอร์ตเนี้ยผมจะใช้วิธีการซื้อหุ้นไม่เกินห้าตัวพี่ ก็คือหวดถ้าเกิดว่าวิ่งถึงเป้าขาย วิ่งถึงเป้าขาย ผมจะวัด performance เป็นปีว่า ปีนี้เอาเท่าไหร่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  แล้วก็วนแบบเนี้ย หุ้นจะวนไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่แตกต่างนะครับ ว่าจุดประสงค์ของสองพอร์ตมันต่างกัน ถามว่าไอ้สองอันเนี้ยมันแพงขึ้นผมกล้าซื้อไหม มันแพงขึ้นผมกล้าซื้อไหมคำตอบคือกล้า เพราะไอเนี้ยคือถือยาวมาก กับอันเนี้ยก็คือซื้อแพงไปขายแพงกว่า ถ้าผิดทางปาทิ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่เข้าให้มันวิ่งมากกว่าเข้าและผิดทาง ที่เหลือเนี่ยผมก็จะวนหุ้นไปเรื่อยๆ วนหุ้นไปเรื่อยๆ วนหุ้นไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยครับผมคือจุดประสงค์ที่ชัดเจน มันจะทำให้เรานะครับ กล้าซื้อหุ้น แม้ว่ามันจะขึ้นต่อก็ตาม แม้ว่ามันจะ all time high ก็ตามพอร์ตความเสี่ยงต่ำผมจะถูกกดซื้อกดซื้อกดซื้อ เพราะว่า ผมซื้ออนาคต ไม่ได้ซื้อว่าอีกหกเดือนมันจะลง อีกสองปีผมจะดอย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเท่านั้นเท่านี้ผมจะดอยเท่าไหร่ ผมไม่ได้ซื้อแบบนั้น ผมซื้อเพื่ออีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า นั่นหมายความว่าจนกว่าจะครบ ยี่สิบ ปีข้างหน้า เดี๋ยวค่อยมาดูผลกัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่าวินัย แล้วก็แผนในการลงทุนที่ชัดเจนครับผมว่า ลงทุนไปทำไม กับอีกแบบหนึ่งครับผู้ชมนะครับ เมื่อตอนนี้นะครับพอเป็น full time trade ใช่ไหมครับ พอร์ตเนี้ย ความเสี่ยงสูงก็จะมีแบบสูงมากด้วยนะครับ ก็คือเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้สูงมากใช่ไหมครับผม เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับผม ผมจะแบ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ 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 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแพ้คือไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่หายวับเลย กลยุทธ์เนี้ยจะเป็นการเทรดสั้น นั่นหมายความว่าการเทรดสั้นครับ มันจะมีการขายหมูนะครับ เรื่อยๆ ก็คือแบบขายแล้วมันวิ่งต่อ ขายแล้วราคามันไปต่อ ขายแล้วราคามันไปต่อ ซึ่งไอ้พอร์ตเนี้ยจะเป็นลักษณะของการที่ week นี้ผมได้เท่าไหร่ เดือนนี้ผมได้เท่าไหร่ ผมกินได้เท่าไหร่ ถ้าถึงเป้ารายเดือนก็คือจบ นั่นหมายความว่าทุกครั้งเนี่ย เมื่อผมได้เงินตามเป้าตัวอย่างเช่นพันดอลลาร์ ต่อให้ผมขายไป แล้วมันวิ่งต่อแบบเนี้ย พันดอลลาร์ก็เข้ากระเป๋าผมแล้ว เห็นไหมครับผมว่าเนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างกันของเรื่องเป้าหมาย ถ้าเกิดว่าเราลงทุนแบบไหน เราก็ต้องปักไว้แบบนั้น เคสของวันนี้จะเป็นเคสที่แพงไม่กล้าซื้อ ถ้าเกิดว่าแพงแล้วไม่กล้าซื้อแบบเนี้ย เพราะเราไม่เข้าใจมันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไปตั้งเป้าหมายครับผมว่าสรุปจะเอาอะไรกันแน่ เราถึงจะกล้าทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการเหตุการณ์ที่แบบตกรถนะครับผมเรียกคนประเภทนี้ว่านักรอนะครับผมก็จะเป็นแบบว่า อ่า มันลงเท่านี้ก็จะรอให้ลงอีก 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 รอไปเรื่อย สุดท้ายเนี่ยก็จะตกรถครับผมนะครับ พร้อมกับมีเงินสดแบบเต็มมือนะครับ ถามว่าไอ้เงินสดผมมีไหมก็มีพี่ๆแต่ว่าเงินสดเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในสภาวะที่มัน วิกฤตสำหรับบางพอร์ตเนาะมันจะมีเงิน back อยู่เงิน back ก็จะเป็นแบบเงิน back ทั้งหมดอะ อยู่ส่วนไอ้เงินเทรดใช่ไหม ผมไม่กลัวตลาดขึ้นเลยเพราะว่า พอร์ตเทรดอะผมก็ตามตลาดเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับไอเดียก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับผม